เขาเขียนหนังสือขึ้นมาพูดถึงเรื่อง ตำหนิการ ดำเนินงานทางด้านเศรษฐศาสตร์ของรัฐบาลสหรัฐ นะคะแล้วเขาก็กำลังบอกว่าเขาก็พูดอะไรว่าไปแหละแต่เขาบอกว่าเชื่อไหมว่าทุกวันนี้เนี่ยที่โลกมันเคลื่อนมาได้ถึงปัจจุบันเนี้ย มันไม่ใช่เพราะว่ากลุ่ม นายทุนที่ที่หมุนโลกอยู่ ด้วยการเล่นแร่แปรธาตุเงินแต่มันเกิดจากพลังของคนซึ่งไม่ได้รับการบันทึก ในทุกๆประเทศที่กำลังทำสิ่งเล็กๆน้อยๆในบ้านของเขาคือพัฒนาหมู่บ้านพัฒนาสร้างสรรค์อะไรสารพัดอันนี้เป็นหนึ่งความคิดเห็นที่เขามองโลกทั้งโลกนะคะ ทีนี้ เมื่อวานก็ไปไปหยิบหนังสืออันหนึ่งฮีโร่ในดวงใจของท่านววชิระเมธี ท่านก็พูดถึงดาราคนหนึ่งอะดาราหนังจีนชื่ออะไรอะไรก็เว่ยเว่ยอะไรจำไม่ได้แกมาที่ภูเก็ต แกมาที่เอ่อน่าจะภูเก็ตน่าจะเขาหลักด้วย
โอ้โหแหลกเลย
แล้วแกเจอสึนามิ
เดี๋ยวเขียนคนเดียวเลยนะ
แล้วก็วินาทีชีวิตเนี่ยนะเขาก็เอาลูกเขาคว้าลูกได้วิ่งก็ นะแต่ตรงนั้นเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจทำให้เขาเกิดอยากตั้งมูลนิธิมูลนิธิหนึ่งขึ้นมา และมูลนิธิที่เขาทำเนี่ยนะก็ชวนคนบอกว่าขอให้คุณเก็บเงินแค่วันละหนึ่งบาท เสียสละวันละหนึ่งบาท นะแล้วก็ชวนกันว่าเอาเงินหนึ่งบาทของทุกๆคนเนี่ยแต่เขาทำการประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ผ่านอะไรมากมายนะปรากฏมันได้เงินมากมายเลยแล้วก็เอาเงินตรงนี้ค่ะไปพัฒนาชีวิตของคนที่มีปัญหาแล้วก็คนที่ประสบภัยซึ่งก็จะคล้ายๆกับมูลนิธิฉือจี้ใครได้ยินบ้างไหมคะ อยู่ในอยู่ในไต้หวันค่ะพวกสาธารณสุขบ้านเราเนี่ยตอนนี้ไปดูงานกันใหญ่เลย นะคะมูลนิธิเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อประมาณเกือบสามสิบปีก่อนคนที่ตั้งคนแรกเนี่ยเป็นแม่ชี ตอนที่ท่านเริ่มตั้งมูลนิธินี่อายุแค่ยี่สิบกว่าๆเองนะยี่สิบหกหรือยี่สิบเก้าเนี่ยค่ะ ตั้งเนี่ยโดยที่ไปชวนผู้หญิงชาวบ้าน นะซึ่งปกตินี่ก็ทำงานเย็บผ้าทำงานอะไรเงี้ยค่ะ เก็บเงินกันคนละเซนน่ะ ถ้าบ้านเราก็น่าจะว่าเป็นสลึงนะ เก็บเงินกันโดยเชื่อว่าเงินจากตรงเนี้ยถ้าเก็บออมแล้วเนี่ยเอาเงินออมเนี่ยไปลงทุนในสิ่งที่ถูกต้องมันจะค่อยๆขยายผล สามสิบปีที่ผ่านมานะคะเขาชวนกันทำโดยแต่ว่าเริ่มจากเล็กๆแต่ว่าการที่เขามียุทธศาสตร์การที่เขาคิดกระบวนวิธีนะคะ ตอนนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยที่การแพทย์ที่ใหญ่ที่สุดของไต้หวันเนี่ย อำนวยการโดยมูลนิธินี้นะคะแล้วก็มีมหาลัยหลายแห่งพวกสาธารณสุขเมืองไทยก็พากันไปดูกันใหญ่เลยว่าทำได้ยังไง นะคะแล้วก็ คนของมูลนิธินี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า Blue Angel ทุกๆแห่งที่มี ประสบมหันตภัยในโลกนี้ค่ะมูลนิธิจะส่งคนไปช่วย อย่างตอนที่เราเกิดสึนามิเนี่ยนะคะมูลนิธินี้มาเป็นกลุ่มแรก แล้วก็ไปเป็นกลุ่มสุดท้ายคือหกเดือนหลังจากนั้นถึงเอาตัวออกไปนะแล้วก็ปฏิบัติการกันอย่างเข้มแข็งนี่มันกำลังแสดงให้เห็นว่า แท้ที่จริงอะไรที่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้มันเกิดจากคนเล็กๆแต่ว่ามุ่งมั่นรู้สึกไม่รู้ใครพูดที่ ที่ที่ พี่อ๋อยป่ะที่พูดบอกว่ามันต้องมุ่งมั่นอ่ะ เกิดจากใจแล้วก็มุ่งมั่นแต่ว่าส่วนหนึ่งเกิดจากกระบวนการทำงานที่ที่พัฒนาที่เรียนรู้แล้วก็ ปรับเปลี่ยน นะคะก็ทำให้เกิดสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ผลักโลกไปในทางที่ดีงามขึ้น ค่ะทีนี้ ตอนนี้เรามาถึงจุดจุดนี้แล้วว่าเราเชื่อว่าในสิ่งที่เราทำทุกวันนี้ มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วเราก็อยากจะทำให้มันดีกว่านี้ทีนี้คนเขาก็บอกค่ะว่าก่อนจะเดินต่อไปเนี่ยไม่ต้องใครที่ไหนเราพี่สุดใจเราเนี่ยเมื่อเช้าแกพูดแกบอกว่า จะทำอะไรก็ต้องเริ่มจากจุดเดิมใช่ไหมพี่เริ่มจากสิ่งฐานที่มีอยู่แล้วค่อยๆไปเชื่อมโยงแล้วก้าวต่อไป กระบวนต่อจากนี้น้อยจะชวนพวกเราก่อนที่จะไปวาดฝันสามปีให้ชัดๆนะ เอาที่สิ่งที่คุยกันเมื่อเช้าให้มันชัดขึ้นเนี่ยนะคะจะชวนพวกเราเนี่ยกลับไปทบทวนงานที่ผ่านมาอย่างน้อยๆปีที่แล้วนะคะเราจะให้เราเห็นภาพอย่างนี้ก่อนกระบวนตรงนี้เราจะใช้เวลาสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เรากำลังจะเดินทางว่าในเส้นเส้นทางชีวิตของเราเนี่ยที่เรากะจะไปนู่นน่ะนะตอนนี้เนี่ยณวันนี้เนี่ยเราเดินทางมาถึงจุดไหนละ นะคะคำถามแรกที่เราจะทวนชวนกันก็คือว่าเราจะทบทวนงานที่ทำสำเร็จไป ในปีห้าสามที่ผ่านมานะคะแล้วเราจะดูว่าในงานนั้นน่ะจุดแข็งของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนเรามีจุดอะไรบ้างที่เรายังรู้สึกว่าน่าจะต้องพัฒนานะคะและพอถึงวันนี้ นะคะ เราเห็นโอกาสอะไร แล้วเราคิดว่าจะมีอุปสรรคอะไรที่เราจะต้องเจอ นะคะแล้วข้อสุดท้าย ลองชวนกันค่ะว่าเราจะทำอะไรได้หรือเราจะทำอะไรอย่างไรให้ต่างไปกว่าเดิม ที่เราคิดว่าถ้าทำต่างไปเนี่ยมันน่าจะได้ผลดีขึ้น นะคะเดี๋ยวคำถามนี้จะค่อยๆไล่ไปทีละข้อ นะคะคนจดบันทึกก็จะเห็นนะคะว่าเราจะทำอยู่ประมาณสี่เรื่องใหญ่ๆค่ะเราจะเริ่มที่ทบทวนงาน ที่ทำสำเร็จไปในปีห้าสาม คนที่อยู่ในองค์กรเดียวกันก็คุยกันไปเต็มที่เลยนะคะคนที่มาจากหลายหน่วยก็อาจจะเขียนเขียนขาออกไปหน่อยก็ได้ <laughs> นะว่าเราทำอะไรสำเร็จไปเล่าสู่กันฟังนะคะค่ะเชิญท่านหาความสำราญค่ะตอนนี้ให้เวลาเต็มที่นะคะครึ่งชั่วโมงหาความสำราญกันได้อย่างเต็มที่นะคะเชิญเลยค่ะขอในกลุ่มอาจจะเลือกประธานสักคนหนึ่งนะคะมีเลขาแล้วก็ทุกคนช่วยกันบริหารเวลานะคะน่าจะเตือนเป็นระยะระยะค่ะ ค่ะแล้วท่านประธานตัวเล็กนะคะ เชิญเลยนะคะ แล้วขอให้ทุกคนได้มีโอกาสแชร์กันนะคะแลกเปลี่ยนกันอย่างเต็มที่ค่ะเชิญเลยค่ะ